ไฟหน้าเหลืองหมอง ถ้าคุณเจอปัญหานี้อยู่ คลิปนี้มีคำตอบ ทำยังไง ไปดูกันเลย สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ ยาสีฟันนะครับผม แล้วก็แปรงสีฟันเก่านะครับผม ใช้ขนแบบขนนุ่มๆหน่อยนะครับผม แล้วก็น้ำเปล่านะครับผม เราจะมาทำความสะอาด ไฟหน้านะครับผมที่มีคราบเหลืองติดนะครับผม ที่มันทำให้ไฟส่องสว่างตอนกลางคืน ไม่สว่างเท่าที่ควรนะครับผม อันดับแรกเลยครับ ราดน้ำลงไปแล้วก็บีบยาสีฟันใส่นะครับผม บีบยาสีฟัน ในยี่ห้อไหนก็ได้นะครับผม ใส่ไปที่ ไฟหน้าที่เราจะขัดนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ ใช้แปรงสีฟันนะครับผมที่เราเตรียมไว้ ใช้แปรงสีฟันที่เราเตรียมไว้นะครับ ขัดนะครับผม เกลี่ยยาสีฟันให้ทั่ว ไฟหน้านะครับผม โอ้ขัดขัดขัดวนไปเรื่อยนะครับผม ถึงขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับผม ขัดขัดขัดไปเรื่อยครับ แล้วคราบเหลืองมันจะหลุดออกนะครับผม สำหรับคราบเหลืองนี้เราต้องสังเกตดูด้วยนะครับว่า คราบเหลืองนี้มันเกิด จากภายนอกหรือภายในนะครับผม ถ้าเกิดจากภายในนี่ขัดไม่หายนะครับผม เราต้องดูว่าถ้าเป็น คราบเหลืองจาก ภายใน ที่เกิดจาก ไฟหน้ารถที่เรา เปลี่ยนมาเนี่ย ถ้าเหลืองจากภายในเนี่ยมันจะขัดไม่ออกนะครับผม อันนี้เราก็ต้องสังเกตด้วยนะครับว่า เหลืองภายนอกหรือภายในนะครับผม นี่นะครับ พอเราขัดจนได้ที่แล้วนะครับผม คิดว่าคราบเหลืองน่าจะหลุดออกไปหมดแล้วนะครับ เราก็ใช้น้ำเปล่าล้างอีกรอบนะครับผม ล้างออกครับผม เห็นได้ว่า คราบเหลืองได้หลุดออกไปหมดแล้วนะครับผม ใสวิ้งเหมือนเดิมครับผม เหมือนใหม่ครับผม กลางคืนก็ ไฟจะสว่างขึ้นกว่าเดิมเยอะครับผม เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้กันครับ ยาสีฟันมีประโยชน์ครับผมสำหรับยาสีฟันก็สามารถขัดไฟหน้าแล้วก็หรือว่าขัด ชิ้นอุปกรณ์ที่เป็นโครเมียม ได้เหมือนกันครับผม นี่นะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ